สวัสดีครับ
จุด
พูดชัดๆครับ
ปฏิกา
วันนี้มาทันจะมาทำปลา
วันนี้ทำอยากทำปลา
ปลานี่ก็จะทำเป็นรูปหยดน้ำก่อนเนาะ เดี๋ยวแม่วาดรูปให้ก่อนปลาก็จะเป็นด้านโค้ง โค้งอย่างนี้ ทำโค้ง แล้วก็เป็นหางยาวๆแหลมๆ นี่ อันนี้จะเป็นตัวปลา ดูนะครับ นี่ตัวปลา เดี๋ยวให้มาทันตัดก่อน อ้าว มาทันตัดตัวปลา กรรไกร ใช้กรรไกรหนึ่งอัน กระดาษตัด เดี๋ยวแม่ตัดรอยให้แล้วมาทันตัดไปเลยมา มาทันตัดตามเส้น ตัดเลย แล้วเดี๋ยวอันนึงตรงนี้ส่วนนี้สีเหลืองนี่เราก็จะทำเป็นปากรูปหัวใจอันเล็กเนาะ เป็นปากหนึ่งอัน นี่มาทันก็ตัดกระดาษไปเรื่อยๆ ส่วนด้านนี้ก็คือจริงๆแล้วเราก็ทำเป็นกระดาษเป็นสองแผ่นอย่างนี้ เป็นตัดออกมาประมาณนี้เนาะ แล้วเราก็ฉีกออกเป็นสองแผ่น แล้วเพื่อที่จะทำตัวปากเป็นปากกับเป็นหางปลาเนาะ ก็พับครึ่งเหมือนเดิม อย่างนี้ จริงๆแล้วใช้สองอันนี้เท่ากัน พับคู่เลยสองอันอย่างนี้ เราใช้ตรงฝั่งตรงนี้แล้วก็วาดเป็นหยดน้ำเข้าไปแล้วเราจะตัดออก ก็ได้ทั้งหางกับหัวนี่เท่ากันนี่ เราก็จะเขียนเป็นหยดน้ำก่อน มาทางก็จะเป็นแผนกตัดไปเนาะ เราก็จะใช้เป็นอย่างนี้ วาดเป็นหยดน้ำแบบนี้เนาะ เป็นโค้งๆอย่างนี้แหละ แล้วเวลาเราตัด เราก็จะใช้กรรไกรตัดออกมาแบบนี้ และตรงกลางนี่ก็จะติดกัน แล้วก็จะเป็นรูปหัวใจเลย เดี๋ยวให้มาทานตัดต่อ มาทานตัดเร็ว ตัดตัวเสร็จหรือยัง ส่วนปาก เราก็ใช้ตรง ตรงส่วนสีเหลืองเหมือนกัน แผ่นเล็กๆ เราไม่ใช่ใช้เยอะหรอก แผ่นนี้ก็ได้ ใช้พับครึ่งนิดนึง ให้ทำโค้งรูปหัวใจเล็กๆ ใช้พับเป็นมุมแล้วก็โค้งรูปหัวใจเล็กๆ ทำเป็นโค้งหยดน้ำเหมือนเดิม หนักจังเลย นี่ เป็นโค้งแบบนี้ แล้วก็ตัดออกมาก็จะเป็นรูปหัวใจ
ชื่อ
เสร็จแล้ว อ่ะตัด มาทางก็ตัดตอนนี้ต่อเลย ตัดคู่กันเลย ตัดได้ไหม ถ้าตัดลำบากแม่ตัดให้ ตัดคู่กันนะ จับคู่กันเลย เนาะ ตัดไปเลย จับให้แน่นเลยนะ มันก็แปะ ได้ไหมว้าวเก่ง ตั้งใจเลยนะ มาแม่ช่วย นี้ต่อไปเราก็จะทำลูกกระตาลูกตาปลาเนาะก็ทำเป็น วงวาดเอาเองเลยวงกลมๆประมาณนี้ มาทำตัดเองได้ไหม ลูกตาปลาเนี่ย ก็จะทำเป็นลูกตาอย่างนี้เลยกลมๆนี่ อ่าแล้วก็วาดวาดตรงกลาง ใส่เลยหรือจะใช้เป็นตากิ้งได้ก็ได้เอามาแปะได้เลยเนาะแต่เราใช้อย่างนี้ง่ายดี ไม่ต้องไปหาเรามีของเราหมดแล้วก็ทำได้หมดเลยอ่ะมาทำตัด ตัดตามนี้เลย กรรไกร ไม่ทำขอบให้เล็กให้ทำให้เล็กลงมาถึงจะได้ทำง่ายขึ้นเนาะ แล้วเดี๋ยวเรามาประกอบ ประกอบเป็นตัวปลา นะ ถือ มาทัน มาทันทำเบ้าเนี่ยมาทันอยากทำป่ะ
อืม
ทันอยากทำเหรอ
อืม
อืม มาทันเริ่มง่วงเลยใช่ไหมเพราะว่าตอนนี้มันมืดแล้วใช่ป่ะ
อืม
มาทันทำต่อไปตัดไปตัดเป็นตานะอย่าให้ตาเสียนะทำกลมๆเลยโอ้โค้งไปเลยโค้งตัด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  เหมือนรถเลยรถวิ่งตามเลี้ยวโค้งอ่ะอืดอ่ะเลี้ยวเลี้ยว ก็มาอยู่ในช่วงที่จะต้องประกอบตัวปลาละนี่
อืมอืม
อันดับแรกเลยเราก็เอาตัวหยดน้ำที่ทำเป็นตัวปลามาเราก็วางลงอ่ะ อันดับต่อมาก็จะใช้ตัวส่วนนี้ที่เราตัดเป็นรูปหัวใจหยดน้ำเนี่ยแล้วกางออกมา
ไปข้างนอก
ก็จะเป็นตามนี้แล้วก็ไว้ ด้านบนอ่าแปะลงไปเอากาวทานี่กาวทาด้านนี้ก่อน
อันนี้ท่านทำ
ทาตรงนี้สองอัน <coughs> ทาไปก่อนเลย ทาสองด้าน เนาะทา แล้วก็
อัน
ทาด้านนี้แหละแล้วก็จับคว่ำลงไป ติดไปที่หัวนี้
อันนี้ท่านทำ
มาทันทำ ใช่ป่ะไหนจะให้ดูแล้วอันนี้พอติดเป็นตัวหยดน้ำก็ติดติดท่อนหัวลงไปแล้วแล้วตามด้วยปากอยู่ไหนรู้ไหม
อืม
นี่มาทันติดอย่างนี้เลยอ่ะตามด้วยอย่างนี้นี่ติดแล้วทาด้านหลังนี้ ทาด้านนี้ แต่นิดเดียวไม่ต้องใช้เยอะอ่าแล้วก็ติดกันแล้ว
ให้ทำมันทำ
มาทันแปะลงไปที่ปากอย่าทำปากเบี้ยวนะนี่ปาก แปะลงไปตรงกลางให้เส้นตรงกัน จะทำปากเบี้ยวปากเขาหดแล้ว เราต้องยืดออกไปหน่อยปากออกหนาๆหน่อยเนาะ อ้าวต่อมาลูกลูกตาปลา ลูกตาปลาอยู่นี่เราวาดเป็นกลมๆแล้วหรือจะใช้ตากิ้งๆก็ได้เป็นตาพลาสติกเนาะแต่เราใช้อันนี้อ่ะมาทันทาด้านนี้แล้วก็ติด ติดอ่ามาทันแปะลงไปอย่าทาด้านเดียวอ่ะแปะไว้บนนี้ แปะลงไปอ่าเป็นปลาอย่างเดี๋ยวให้ดูนิดหน่อย ก็จะออกมาเป็นรูปแบบนี้เนาะ เป็นปลาอย่างอย่างสีขาดขาดอะไรรู้ไหมขาดหาง อันนี้อีกหนึ่งอัน นี่ก็เป็นรูปหัวใจที่เราตัดพร้อมกันเมื่อกี้นี้เนาะ อ่ะอันนี้ก็ทำส่วนหาง แปะต้องทาตรงนี้
อันนั้นทำทำเอง
ทาตรงนี้ ทาทำไปเลย ทาไปนิดเดียวอย่าทาเลย นิดนึงแล้วก็แปะไปที่หาง เข้าลึกๆอ่ากูด
อันนั้นทำทำ
อย่าแปะลึก เดี๋ยวหางขาด อ่ะแปะเองก็ได้ หรือจะเข้าไปอีกหน่อยนึงก็ได้ให้มัน จะได้ไม่หลุดเนาะ
นั่นทำปลานูน
นี่ให้ดู นี่ แล้วเดี๋ยว อันนี้เสร็จแล้วครับปลา ไหนปลา นี่ปลาเสร็จแล้ว เห็นไหม ปลาว่ายน้ำ เดี๋ยวเราจะทำครีบปลาด้วย แต่ว่าเราจะทำเป็นโค้งๆ หรือว่าเราจะใช้ที่ปั๊มปั๊มลายเอาดีกว่าเนาะ
ทำ ทำ
ให้มาทำปั๊มลายเนาะ
แค่
ทำไมอ่ะ
ไม่อยาก
ปั๊มเกล็ดปลา
แค่ไม่
ปั๊มเกล็ดปลาเราจะมีสี
อยาก
เอาสีแดงไหม เอารูปหัวใจด้วยเอาไหม
เออ อืม
อ่ะ ปั๊มให้ เนี่ย เห็นไหมปั๊มให้ดูก่อน
อืม
วาง ก็หันมาหัวใจ อันนี้ก็จะคือไปไปปั๊มรูปหัวใจที่ปลา จริงๆเราจะต้องวาดเป็นเกล็ดปลาก็ได้ แต่เราทำหัวใจแทน ต้องแม่นมากเลยเนี่ย ไม่ค่อยติดเท่าไหร่ แต่ว่าเอาเป็นรอยเฉยๆเนาะ ค่อมกัน ทำเองไหม
อืม
อ่ะ มาทำแต่แต้มไปเลย เกล็ดปลา อันนี้เป็นเกล็ดปลาเนาะ เป็นรูปปลาแล้ว ทำไปเรื่อยๆจนเสร็จเลยเนาะ อ่า เรียบร้อยไหม เดี๋ยวแม่ทำตรงท้ายๆนิดนึง
อันนี้ทำทำ
ทำตรงท้ายๆนิดนึง ก็สวยแล้ว อ่า ยกให้ดูได้ เดี๋ยวแม่เพิ่มตรงนี้หน่อย มันก็จะเป็นปลานิ้วออก นี่อยู่แถวนี้นิดนึง เห็นปะเป็นรอย
ตอนนี้ข้างนอก
ข้างหน้าไม่ต้อง ข้างหน้าเว้นไว้ก็ได้ ไม่ต้องเป็นส่วนตรงช่วงคอ แต่แล้วชูให้ดูซิเป็นไงปลา เสร็จแล้วปลามาทัน เสร็จแล้วไม่ต้องถือเลยอะ ส่องดูนี่สวยไหม หยิบทั้งหยิบตัวปลาขึ้น ว้าว ปลาสวยไหมคะ ปลามาทัน ไหนปลาว่ายน้ำที่ทำไงอ่ะ มาทันทำงี้ เห็นไม่ชัด เดี๋ยวแม่ให้ดู ปลาเสร็จแล้วครับ ปลาสวยสวย ปลาว่ายน้ำจ้ะ นี่จับนี้ ปลาว่ายน้ำ อันนี้เหมือนปลาคาร์ฟไหม
อืม
เนาะ มาทันทำปลาคาร์ฟ
ทำไปอีกตัวหนึ่ง
อ่า เดี๋ยวเราทำปลาตัวต่อไป
อันนู้น อันนู้น